Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.
สนามฟุตบอลลาลิก้า สนามฟุตบอลหรู ซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด หลังสำนักงานเขตลาดพร้าว ดับเบิลยู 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 ดอท โบดอกแปดแปดแปด ดอท คอม โบนัสสมัครใหม่จุใจ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โบดอกเชื่อถือได้ด้วยประสบการณ์มากกว่า สิบเจ็ด ปี ฟัน แปดแปด สัมผัสเกมที่น่าตื่นเต้นได้ที่ฟัน แปดแปด รับโบนัสพร้อมเงินรางวัลมากมาย
สวัสดีครับครับผมวันนี้พบกับพวกเราวันนี้เราอยู่ด้วยกันสองคนนะครับผมกับผมป๊อกกี้ครับ
สวัสดีครับ ครับ อบเชยครับ
ครับผมกับรายการ Rakball Live ครับผมวันนี้คุณ
ประจำวันเสาร์ที่
ประจำวันเสาร์ที่อ่ะฮะ
สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ
อ่า วันนี้คืออีกคนหนึ่งเขาติดภารกิจนะครับผมคุณบอบู
ติดภารกิจ ครับ ยังดูลูกกับเมีย
อ่าติดภารกิจที่อื่นครับไปทำงานต่างจังหวัดอ่านั่นเองครับผมวันนี้เราก็มีข่าวข่าวฟุตบอลเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมมามีทั้งข่าววงในข่าวเมาส์นะครับผมทั้งไทยและเทศเยอะแยะมากเลยแล้วมาเริ่มที่ผลฟุตบอลเมื่อคืนดีกว่า
อ่า ครับ ครับ ครับ
ผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ก็มีเตะด้วยกันคือกัลโช่ซีอาร์นะครับผมคู่แรกครับเป็นนาเอ่อนาโปลีเจอกับฟิออเรนติน่านะครับผมคู่นี้ก็ฟอร์มแรงกลับมาแรงอีกแล้วครับทางด้านของนาโปลีนะครับผมก็ชนะฟิออเรนติน่าไปถึง
อ่า อืม
สามศูนย์ นะครับผมและคาวานี่ด้วยคาวาอี้ คาวานี่ยิงสองลูกด้วยโอ้โหตอนนี้เป็นกองหน้าที่น่ากลัวนะน่าจับตามองก็คือตอนนี้คือฟอร์มเขามาแล้ว
ครับผม
อันนี้แหละ เขาก็รอเต็มที่ที่จะเจอเชลซีแล้ววันกลางสัปดาห์หน้านี้ก็ต้องติดตามดูว่า
อืม สิงห์บูจะรอดไหม
ใช่นะครับผมว่าเล่นในบ้านนาโปลีด้วยนัดแรกก็รู้สึกว่านะ
ครับผม
ต้องทำใจอ่าอีกคู่หนึ่งครับ
อ่ะ
นี่ก็สถานการณ์ไม่ ไม่ยิ่งหย่อน
ไม่สู้ดี
ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยนะครับผมก็คือทางด้านของอินเตอร์มิลานนะครับเล่นในบ้านเจอกับทางด้านของโบโลญญานะครับผมก็เป็นทางด้านของโบโลญญาที่เอาชนะอินเตอร์ไป สามศูนย์ ด้วยโอ้โหอินเตอร์แพ้ในบ้านอีกแล้ว สามศูนย์ ตอนนี้คือสถานการณ์ของ อืมอินเตอร์นี้ย่ำแย่มากนะครับผมก็
ครับผม ไม่สู้ดี
อืม
ลานิเอลี่เพิ่งเข้ามาคุมทีม แต่ก็ทำผลงานได้น่าผิดหวัง
ใช่ อ่าความจริงฝีมือเขาดีเหมือนกันนะแต่หลังๆนี่ผมก็ไม่แน่เหมือนกันว่าอินเตอร์เกิดอะไรขึ้น
ครับ
ก็เก้าอี้ร้อนอีกแล้ว
คือเขาเรียกร้องหามูรินโญ่ เหมือนกับสิงห์บู
<laughs> เก้าอี้ เก้าอี้ร้อนเนี่ยจะเรียกหามูรินโญ่นะฮะแต่ไม่รู้ว่ามูรินโญ่จะไปหรือไม่ไปผมก็ไม่รู้นะอ่าเพราะมูรินโญ่เขาก็อยากจะมานะ เชลซี
ซีซีก็อยากจะให้มา
ใช
ไหน่ไก่ก็อยากจะได้ตัว เพราะว่าถ้าเฮนรี่เรดแนปไปสิงโตคำราม
ใช
ทีมชาติอังกฤษ
่
ก็เฮนรี่เรดแนปก็อยาก เออ ตัวแทนเฮนรี่เรดแนป
ใช่
ก็อยากจะได้โคเซ่มูรินโญ่เออ
อ่า ได้นะเพราะว่า เหตุการณ์นี้อะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับผม
วันนี้นะฮะผมแล้วก็มีคู่หนึ่งครับเป็น
อยู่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 ที่ข้อตกลงและเม็ดเงิน
ใช่นะครับผมแม้แม้ว่ามูรินโญ่ก็บอกว่าอยากจะมาเชลซีก็ตามก็ต้องดูไปว่า
อืม
อนาคตจะเป็นยังไงอ่าครับผมอีกคู่หนึ่งเป็นบุนเดสลีกาคู่วันศุกร์มีหนึ่งคู่นะครับผมก็เป็นทางด้านของฮอฟเฟนไฮม์เจอกับไมน์
อ่ะ ครับผม ครับ อืม
ศูนย์ห้าก็คู่นี้ก็
น้องไม้เปิดเมือง
เสมอกันไปครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมก็แบ่งแต้มกันไปคนละแต้มนะครับผมก็สนุกกันไปอ่ะทีนี้มาถึงข่าวเมาส์ของเราบ้างข่าววงในอันนี้ก็ไม่วงไม่ไม่วงในหรอกเปิดเผยเลยก็อยากเห็นอยู่นะครับผมใครเป็นสาวกปืนก็ต้องทำใจนะตอนนี้เพราะว่าประการหลังคนสำคัญ
ครับ อืม ครับผม ทำใจไม่อยู่ก็เอาปวดหายไปแทน
เอาฮากันเข้าไป
หาไป
ว่าต้องทำใจครับผมเพราะว่าทางด้านของการหลังครับอย่างแพรแมตเตอร์ซักเกอร์
เออ
แพรแมตเตอร์ซักเกอร์นี่ก็ฟอร์มดีนะเป็นประการหลังที่ดีแต่
อ่า อันนี้ได้รับบาดเจ็บจากแดด
สุดท้ายได้รับบาดเจ็บนัดที่เจอกับซันเดอร์แลนด์ในพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่อาร์เซนอลชนะไป
อ่า อืม
สองหนึ่ง
ครับผม
นะครับผมก็ได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้า
อืมเพราะว่าเห็นว่าเกมที่บุกไปอิตาลีแพ้ต่ออะไรเอซีมิลานสี่ศูนย์ไม่รู้กลับมากลับมากลับมาอังกฤษถูกหรือยังนะ
ครับผม อือฮึ เอซีมิลาน ก็ คือนั้นนั้นมาเตอร์สเกิลไม่ได้ลงอยู่แล้วด้วยว่าเจ็บแล้ว
อ่าพอได้ว่าเจ็บ
ใช่ถึงขาดไปก็เห็นไหมกองหลังโยบเลยทีนี้ปรากฏว่า
ครับผม
ผลเอ็กซเรย์ออกมาแล้วอะไรแล้วก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายจริงๆเพราะว่า
อาจจะต้องพักยาว
อาจจะ จบฤดูกาลของเขาแล้ว
หรือว่าจะวืดไปลุยยูโรด้วย
เออใช่
อาจจะไม่ได้ไปลุยยูโร
ใช่เพราะว่ากำลังฟอร์มดีๆเลยแล้วตอนนี้แล้ววันนี้ก็คือ
ครับผม อืม อาการน่าเป็นห่วง
ใช่แล้ว วันนี้ก็กลับมาจากซันเดอร์แลนด์อีกในเอฟเอครับก็ต้องรอดูกันไป
ครับผม ครับ
ว่า
แฟนปืนก็เอาใจช่วยกันต่อ
<laughs> จะยังไงต่อไป
ครับจะสั่งหายมึนหรือยังโดนไปสี่หนึ่งเอ้ยสี่ศูนย์
<laughs> นะ
นะ
อ่ะตอนนี้อ่ะมาที่ข่าวของ
สิงห์บูบ้าง
สิงห์บูบ้างเรากันเองสิงห์บูแล้วตอนนี้นะครับผมว่าวันนี้ก็ทางด้านโบอาร์ตก็ได้ออกมาพูดนะเพราะตอนนี้ตอนแรกเขาก็เริ่มสั่นคลอนนะ
อ่า
กับมีข่าวว่ามีผู้จัดการทีมหลายๆคนมาจ่อคิวเขาอยู่นะแล้วก็ทางด้านของโรมันก็มาแบบว่า
อืม
ตัดสินสองนัดนะ
อืม
นัด เอฟ เอ เนี่ยที่จะถึงวันนี้แล้วก็นัดที่เจอกับนาโปลีในแชมเปี้ยนลีกถ้าผลงานไม่ดีก็มีสิทธิ์ไปได้เลย
ครับ อ่าใช่ ฟิว
นะครับผมแต่โบอาร์ตก็ออกมาเหมือนทำแรงกระตุ้นแต่ผมก็ไม่รู้ว่ากระตุ้นอย่างเงี้ยให้แฟนเชลซีเขาแบบ
ไม่
แบบว่าเฮ้ยอยู่ต่อหรือว่ารีบไปเลยดีกว่าเพราะว่าเขาออกมาประกาศนะครับว่าถ้าฤดูกาลหน้าเนี่ยเขายังอยู่นะ
อ่า
ห้าแข้งที่เขาจะโละเนี่ยโอ้โห
จอมเก่าทั้งนั้น
สุดยอดมากเลยนะครับเพราะเขาจะโละห้าแข้ง
ขัดใจมากเลย
ห้าแข้งดังต่อไปนี้ครับก็คือรับบ้าโอ้โห กาลู
อ่า
มาลูด้า
อ่าตัวนี้ไปไปเถอะครับ <laughs> ครับ
แฟรงค์แลมพาร์ด แล้วก็ตอเรสถ้าในนี้ถ้าเอาจริงๆให้ไปมีคนก็อยากให้มาลูด้าไปคนเดียว
เออ ครับผมเออ
<laughs> นะแต่ล็อบบ้ากับแฟรงค์แลมพาร์ดนี่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของเชลซีนะถ้าเขาโละไปนี่ผมว่า
ครับ อ่า
นะ
ถ้ามารูด้าไปผมจะไม่เสียใจเออแต่ถ้าตอนเลสอะไรไปคลุกซื้อมาหลายห้าสิบล้านปอนด์
อืม ผมว่าอ่าถึงว่าโบอาร์ตอยากจะทำทีมใหม่เพื่ออนาคตก็จริงแต่คุณก็ต้องเก็บตัวเก่าไว้บ้างหน่อย
ตัวเก่าตัวเก่า
ถ้าคุณปล่อยตัวเก่าไปหมดเนี่ยคุณมีแต่เด็กมันก็เหมือนอาร์เซนอลน่ะ
อืม
<laughs> กว่าจะขึ้นมาได้นะแต่เขาก็ดีฟอร์มดีฟอร์มดีแต่ไม่ได้แชมป์ผมก็ไม่เอานะ
เออ ไม่อาจจะมองกลับกันว่า ข่าวนี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีข่าวว่ากูเทดดิ้ง
อ่า อ๋อมีข่าวล่าสุดว่า
เออ กูเทดดิ้งเขาไปรับงานคุมอันซี่มาคาร่านะครับมหาเศรษฐีของรัสเซีย
อ๋อทีมทีมรัสเซียอืม
สิบแปดเดือนหรือว่าปีครึ่งเซ็นสัญญาคุมทีมปีครึ่งนะครับจากการตีข่าว
อืม อ่าทีมอาเซีย
ของต่างประเทศก็
อืม
ข่าวนี้เกิดขึ้นพร้อมกับไล่กับข่าวของโมอาที่ว่าจะโละแข้งจอมเก่าห้าราย
อืม อ๋อพอข่าวนี้ออกมาบอกไอ้ก็เลยโล่งแล้วอันนี้ก็เลยแบบเอาละ
ลงแล้วว่า เฮ้ยกูเทดดิ้งไม่ไม่ได้มาแล้วไม่อยู่ในตัวเต็งแล้ว
อ่าไม่อยู่ในตัวเต็งแล้วเขาก็เริ่มแล้วโล่งแบบโอ้
เออไปหนึ่งช็อตไปหนึ่งช็อต
ไม่มีใครมาละ แต่ก็ยังไม่แน่นะครับเพราะว่าตอนนี้คาเปโลก็งานว่างนะครับ
อ่า ครับผม
<laughs> ถ้าเม็ดเงินงามสักขนาดนั้นนะคาเปโลก็นะรู้จักกับนักเตะอังกฤษในเชลซีหลายๆคน
อ่า ครับผม อืม
นะก็ไม่แน่ครับโบไอก็ต้องรอดูต่อไป
ครับ
นะครับผมว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าออกมาพูดซะอย่างนี้แล้วสาวกเชลซีคงไม่ปลื้ม
เออไปเลย
ฟอร์มก็ไม่ปลื้มอยู่แล้วมาพูดอย่างเงี้ยคงจะไม่ปลื้มกันเข้าไปใหญ่
อ่า
นะ
ครับ
งั้นก็ว่าไปอ่ะมาของพี่โอครับมีมีข่าวอะไรครับวันนี้
ก็ ข่าวของกูเทดดิ้งเลยครับเพราะว่าเขาตกลงรับงานคุมอันซี่ก็รับเงินค่าเหนื่อยตกปีละสิบล้านยูโรนะครับหรือว่าสี่ร้อยสิบล้านบาท
อ่า โอ้เยอะมาก อือฮึ
ก็จะเสียภาษีเท่าไหร่ไม่รู้นะเพราะเพราะว่าฮอลแลนด์มีข่าวน่าจะโหดน้อยกว่าอังกฤษ
ใช่
อ่าอังกฤษก็ภาษีเยอะเหมือนกัน
อืม
อ่ะ มีข่าวเพิ่มไหมครับข่าวไทยวันนี้
ข่าวไทยวันนี้ครับนี่ล่าสุดเลย
อ่า
ของสโมสร การท่าเรือไทย เอฟซีนะครับผมก็ที่ล่าสุดนะครับเออการท่าเรือไทย
ครับ
เอฟ ซี ที่ก่อนหน้านั้นเปลี่ยนชื่อ
เป็น พอร์ต
อ่าเป็นไทยพอร์ต
พอร์ต เอฟซี
อ่าพอร์ต เอฟ ซีนะครับผมก็คือเป็นชื่อเป็นของชื่อของสนามแหละเป็นชื่อสโมสรปรากฏว่าทางเอ่อผู้บริหารเอ่ยทางแฟนบอลหูเยอะแยะมากมายเสียงตอบรับแบบกูไม่เอา
ครับ อ่า เสียงตอบรับ <laughs>
ตอบรับทุกคนว่าไม่ต้องการอะไรอย่างงี้ก็คือแฟนบอลเขาไม่ต้องการ
เออ ตูอยาก
พอเขาก็เกิดมาจากท่าเรือเขาก็อยู่
อืมตูอยากให้เป็นสิงห์เจ้าท่าอยู่
ใช่เขาก็อยู่คลองเตยอยู่ท่าเรืออยู่ตรงนั้นแล้วคุณไปทำอย่างเงี้ยมันไม่มันไม่ไม่ขลังอ่ะ
อืม อ่า
อ่าสุดท้ายก็มีมติออกมาว่าก็ใช้ชื่อ
ของเดิม
การท่าเรือไทย เอฟ ซี เหมือนเดิมอ่ามันยังดูแบบโอ้ยนั่นดูไหมสิงห์เจ้าท่าเหมือนเดิมก็
อ่า อ่า เพราะคนเพราะคนเขาเริ่มติดปากกันอยู่แล้ว
ตกลง ยังไงก็ติดปากอ่ะเออไปเรียกพอร์ตพอร์ตพอร์ตใครคือพอร์ตวะก็ไม่รู้อีกทุกคนก็ต้องเรียกท่าเรือท่าเรืออยู่แล้วว่ายังไงทุกคนก็ต้องติดปากกับท่าเรืออยู่แล้วยังไงก็ต้องเป็น
อ่า ใช่ เพราะมันมานานแล้วไงไม่เหมือนก็เหมือนแฟตกับบีทเออ
ใช่ อ่าใช่นะผงซักฟอกอ่ะ
ติด เออติดปากแล้ว
อ่า แฟบทั้งทั้งที่ซื้อบีซื้อมาก็ซื้อแฟบไปซื้อแฟบนะ
อ่ะ
อ่าครับผม
ไปปิดโปรแกรมดีกว่าครับ
อ่าคืนนี้มีโปรแกรม
แน่นอนเอาปุ๊บ
คืนนี้ฟุตบอลเยอะมากมายเลยอ่าโปรแกรมฟุตบอลวันนี้มีอะไรบ้างครับ
มานะ มาเริ่มที่ฟุตบอล เอฟ เอ ครับนะครับก็แน่นอนครับวันนี้นะครับ เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับเตะเร็วสุดนะครับคู่นี้นะครับสิงห์บลูเสือซีเปิดบ้านเจอกับเบอร์มิงแฮม
อืม
ลูกโลกนะครับก็ อ่ะ เกมนี้ เป็นเกมนะชี้ชะตาของโบอาร์นัดแรก
เกมนี้ เกมชี้ชะตาโบอาร์ ถ้า ถ้าเสมอผมก็ว่ามี
ไม่ดีไม่ดี
มีสิทธิ์ไปนะ
อ่าไม่ไม่สู้ดีแน่
เพราะไม่ดีแน่เพราะต้องมีโปรแกรมเพิ่มมากขึ้น
ครับผม
อ่าเล่นในบ้านเชลซีด้วย
ครับ
อ่าฮะถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ ก็ไปเถอะ
ถ้ายิ่งแพ้ก็ยิ่งหนักเลย
ในใจคุณอยากให้แพ้หรืออยากชนะ
ผมขอชนะเป็นหลักเลยกันนะ
ขอชนะเป็นหลัก นึกว่าอยากให้แพ้ให้โบอาร์ตไปไวอะไรอย่างงี้
โอ้ อย่าเลยครับ
อ่ะ
อ่ะก็คอยจับตาดูว่านักเตะเขาจะเล่นไล่โค้ชเปล่าเออ
อีกคู่ครับ อ่าไม่แน่นะ
เออ
ก็ต้องรอดูกันไปเพราะว่าโบอาร์ตชอบจัดตัวอะไรแปลกๆก็จัดตัวอะไรแปลกๆที่คาดไม่ถึง
แล้วก็จะมีและจะมีคนเล่นอยู่แค่สามคนโบซิงวาแล้วก็
อ่า
ดาวิดลุย
อ่าอยู่แค่นั้น
ลามิเลสก็จะไม่ได้ลงเพราะบาดเจ็บอยู่
อืมใช่และเคฮิวซื้อมาทำไมครับวันนั้นซื้อมาลงเล่นดีนะนัดเจอแมนยูใช่ไหมครับ
เออ ครับผม
เล่นดีมากแล้วก็
แล้วก็ drop
นั่งยาวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนัดต่อไปพรีเมียร์ลีกนี้เจอโบตันดูที่จะให้เจอกับทีมเก่าไหม
เป็นไปได้ยากอ่ะ
อ่ะต่อไปครับ
อ่ะคู่คู่สี่ทุ่มนะครับเตะกันสามคู่นะครับก็มีมีวอลเจอกับโบตันนะครับนอริชซิตี้เจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับเอเวอร์ตันเจอกับแบล็กพูลนะครับแล้วก็คู่ดึกเลยนะครับเวลาเที่ยงคืนสิบห้านาทีนะครับซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านเจอกับปืนใหญ่อาร์เซนอล
อืมเดี๋ยวนะ
ที่มึนกลับมาจากอิตาลี
อ๋อนะครับเอาลิเวอร์พูลยังไม่เตะครับคืนนี้ลิเวอร์พูลเตะวัน
อ๋อยังยังครับครับผมเพราะว่าเขาจะชิงรอชิงอะไรนะคาริคาริงครับด้วย
พรุ่งนี้ วันอาทิตย์อ๋อ อ๋ออ๋อ
ลิเวอร์พูล อืม
ชิงแค่ครับอาทิตย์หน้าอ่าพรุ่งนี้พรีเมียร์อ๋อลิเวอร์พูลเตะพรุ่งนี้
ใช่ครับ ใช่แล้ว
ผมชอบจำผิดผมนึกว่าวันนี้วันอาทิตย์นะเนี่ย วันเสาร์มึน
อ่ะไปที่โปรแกรมลาลิก้าสเปนนะครับเตะกันสามคู่สามสนามนะครับเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเกตาเฟ่พบกับเอสเปนยอน
อ่า
และเวลาตีสองนะครับเรอัลมาดริดเจอกับราซิ่งนะครับราซิ่งก็คงไม่รอดนะครับ ตีสี่นะครับเซบีย่า เซบีย่าโอ้
ครับผมเซบีย่า
ผม ผมนึกถึงโมกุลทันที
เซบีย่า
พบกับโอซาซูน่านะครับอ่าแล้วก็ไปที่ฟุตบอล
อ่าฮะ
บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับก็เตะกันหลายคู่นะครับเนินเบิร์กเนิน
บุนเดสลีกา อ่าครับผม เนินแบกครับ
เนินแบกครับพบโคโรนอ่าไกเซอร์ซาลาเทนพบมึนเซนกันบัก
อ่า อ่ามิสเตอร์กันบัก
เฮธาเบอร์ลินพบนอดอร์ทมุนด์
ดอร์ทมุนด์
ฮัมบูร์กเจอกับเบรเมนนะครับ
อ่าคู่นี้ก็สนุกครับ
ไฟบวกเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับบาเยิร์นมิวนิกก็คงไม่น้อยหน้าแน่นอนนะครับเลเวอร์คูเซ่นเจอกับอาบวกนะครับ
อ่า อ่า อ่าครับผม
อ่าไปที่ปิดท้ายที่โปรแกรมกันโซเซนาอิตาลีนะครับหนึ่งคู่น่า
หนึ่งคู่ สุดมัน
น่าจะเป็นนัดตกค้างนะครับ
อ่าฮะผมก็เป็น
ยูเวนตุสเจอกับคาตาเนียอ่า
อ่าฮะยูเว่ต้องชนะเพื่อเป็นจ่าฝูง
ครับ ครับ
นะ
มา
อันนี้ก็ต้องลุ้นกันไปอ่าอันนี้คือผลฟุตบอลทั้งหมดของวันนี้นะครับผมแล้วก็ข่าวข่าวทั้งหมดแล้วก็คืนนี้จะมีผลฟุตบอลมารายงานให้ทราบในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับผมว่าผลจะเป็นยังไงแล้วมีข่าวอัปเดตการเคลื่อนไหวยังไงผมก็พบกับพวกเราได้ใหม่ในพรุ่งนี้กับรายการ
ครับผม ครับผม รักบอล
Rakball Live สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.